หนูดีมันด้วยจ้า
น้องไนล์อุ้ย น้องไนล์น้องไนล์เป็นอะไรอ่ะน้องไนล์ น้องไนล์ครับ
เฮ้ยมามีเมื่อกี้หนูเจอผีด้วย
ฮะอะไรนะเมื่อกี้น้องไนล์เจอผีเหรออยู่ตรงไหนอ่ะน้องไนล์อุ้ยผีมันจะมามีในสวนสนุกนี้ได้ยังไงอ่ะน้องไนล์เอาอย่างนี้ น้องไนล์เดี๋ยวมัมมี่จะพาไปพิสูจน์นะโอเคไหมไปปะอ่ะน้องไนล์นำเลยอยู่ตรงไหนนะ อุ้ยค่อยๆไปนะพี่ไนล์ น้องไนล์ ทำไม มีใครมานอนสลบอยู่ตรงนี้อ่ะเอ้า นี่มันพี่มิวนิกนี่นะ นั่นก็พี่ดีเอ้านั่นก็พี่สมายเป็นอะไรกันน่ะเป็นอะไรกันน่ะพี่ดี
หนูโดนเจอโดนเจอผี
เจอผีเฮ้ยมิวนิกมิวนิกอ่ะพูดเหมือนน้องไนล์เลยนะน้องไนล์ก็บอกว่าเมื่อกี้อ่ะ
ผี
มีผีอยู่ที่สวนสนุก
พี่หลอกพี่หลอกเจอผีหลอกแล้ว
พี่ดีถ้างั้นน่ะ เราไปพิสูจน์กันไหมว่ามีผีหรือเปล่า
ไปกันเลย
ไปไปกันเลยไปตามหาดูซิว่าจะมีผีอยู่ในนี้หรือเปล่า
ไป
เอ้าน้องไนล์เป็นอะไร น้องไนล์เป็นอะไรเจอผีเหมือนพี่เขาอีกเหรอ อุ้ยต้องรีบไปตามหาแล้วน้องไนล์ อุ้ย พี่ดี นี่มันใครกันเนี่ย อุ้ยน่ากลัวจังเลยทำไมชุดเขาเป็นแบบนี้อ่ะ อุ้ย นี่มันเลือดหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยน่ากลัวมากเลยหนีดีกว่าพี่พี่ดี ว้ายอ้ายผี อ้ายพี่ดีผี อ้าย พี่ดี พี่ดีรีบไปซ่อนเร็วรีบหาที่ซ่อนเร็วเอ้ยเร็ว รอมามีด้วย กลัวผีมากเลยเนี่ย ซ่อนไหนซ่อนไหน ซ่อนไหน เฮ้ย สมายสมายหาย หรือว่าสมายโดนผีจับไปแล้ว น้องนาย พี่มินิกซ่อนซ่อนเร็ว เราต้องแอบก่อนเราต้องแอบก่อน ตอนนี้อ่ะผีหายไปไหนก็ไม่รู้ หาเราไม่เจอแล้ว
เราต้องหนีแล้ว
หนีอีกแล้วเหรอ โอ๊ย ตายแล้วเราจะออกจากสวนสนุกนี้ยังไงเนี่ย เอ้ยผีมาแล้วอ้า อุ้ยพี่ดีพี่มิวนิกโอ้ยเหนื่อยมากเลยอะกว่าจะหนีผีพ้นน่ะอุ้ยดูสิเฮ้ยเอ้ยพี่ดีโดนจับแล้วเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผี ผี
ไม่ใช่ผีไม่ใช่ผี
ไม่ใช่ผีเอ้าไม่ใช่ผีแล้วทำไมใส่ชุดแบบนี้มา
เป็นคนสวย ใช่ไปฮายาเวน
อ๋อที่โรงเรียนเขาให้แต่งชุดผีแบบนี้ไปโรงเรียนเหรอ เอ้าพี่มิวนิก
เปล่า
สรุปแล้วเด็กคนนี้อ่ะไม่ใช่ผีเหมือนที่เราคิดเขาแต่งชุดมาโรงเรียน
เอา
โอ้
ก็นึกว่าผี
ย ใช่แล้วก็นึกว่าผี
ใช่แม่แล้ว
แม่นแล้วโอ้โห เราก็นึกว่าผีหนีก็จนกลัวหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะจนเหงื่อแตกเลย
โอ้ โห อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่ละครนะคะผีไม่มีจริงนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามต่อไปด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องหนูดีทีวีตรงนี้ด้วยสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย